ทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ สี่ มีผู้เล่นจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ติดเข้ามาถึง สาม รายนะครับ และคนอื่นๆจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับ คลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สี่ จัดมาให้ชมกันในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับ สัปดาห์นี้ต้องยกให้เขาเลยครับ เฟรดดี้ วูดแมน จากนิวคาสเซิลนะครับ จากในด่านมือสามเมื่อปีก่อนก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงตลอด สี่ เกมในฤดูกาลนี้นะครับ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังไม่สามารถพาทีมเก็บคลีนชีทได้เลยมิหนำซ้ำเกมล่าสุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด วูดแมนรับบอลกระชอกจนทำให้คริสเตียโนโรนัลโดเบิกสกอร์ในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกแหละครับ ก่อนที่จะโดนรัวอีก สาม ประตูในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังนะครับ มาดูแผงหลัง สี่ คนครับ ประกอบไปด้วยจาเฟตทันกันก้าจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ กลับมายืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกครั้ง แล้วก็เสียสองใบเหลืองนะครับ จนถูกไล่ออกตั้งแต่เกมยังไม่ครบ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มหลังจากนั้นกระเดทองก็โดนพาเลสถลุงใส่ไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์เลยล่ะครับ คนถัดมาครับเป็นไทโรนมิงส์จากสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นบ่อน้ำมันมีทั้งข้อผิดพลาดและก็ตามประกบตัวไม่ได้ โดยเฉพาะประตูที่เสียให้กับมาเตโอโควาซิช เกิดจากความประมาทของเขาล้วนๆเลยล่ะครับ อีกคนครับไอแซคเอเดนจากนิวคาสเซิลนะครับ ตามประกบคริสเตียโนโรนัลโดไม่ดี จนถูกกระชากยิงประตูที่สองและก็ตลอดทั้งเกมไม่สามารถเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้เลยนะครับ กองหลังคนสุดท้ายเป็นฟรานซิสโกเชียราต้านะครับจากวัตฟอร์ด ความจริงคือเขาโดดเด่นในเรื่องการเคลียร์บอลได้ถึง แปด ครั้งครับ แต่ว่าเรื่องโชคร้ายเกิดขึ้นเมื่อเจ้าตัวพยายามจะสกัดลูกเปิดของมาเชาจนผิดเหลี่ยมไปเข้าประตูของทีมตัวเองแหละครับ ขยับขึ้นมาดูตรงกลางสนาม สาม คนนะครับ ยอดแย่คนแรกครับแฮร์รี่วิงส์จากท็อตแนมฮอตสเปอร์กลับมาคืนทีมอีกครั้งนะครับแต่ว่าเจอปัญหาในการสร้างประโยชน์ให้กับทีมล่ะครับ คนถัดมาคือโรดริโกจากลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ผ่านมาหนึ่งฤดูกาลแต่ดูเหมือนว่าแข้งสเปนิชยังปรับตัวกับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนร่วมทีมมากนัก โดยเกมนี้มีโอกาสส่องประตูโล่งๆตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ แต่กลับยิงไปตรงตัวอลิสซงเบเกอร์ซะอย่างนั้น ของกลางคนสุดท้ายครับเจมส์แมดดิสันจากสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เจอปัญหาในการเล่นกับบอลนะครับ โดยเฉพาะครึ่งหลังที่หายไปจากเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลย มาดู สาม กองหน้ายอดแย่ประจำสัปดาห์ที่ สี่ ครับ คนแรกมิคาอิลอันโตนิโอจากขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ สาม นัดที่ผ่านมาอันโตนิโอติดทีมยอดเยี่ยมของเรามาโดยตลอดทว่า matchday นี้กลายเป็นว่าเขาข้ามฟากมาติดทีมยอดแย่นะครับ จากผลงานที่เซนต์แมรี่สโดยที่ศูนย์หน้าร่างปึกถูกใบเหลืองที่ สอง หลังจากไปเข้าบอลช้าแบบไม่น่าทำล่ะครับ อีกคนคือแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เห็นได้ชัดในวันที่ไม่มีคู่หูอย่างซนฮึงมินทำให้แฮร์รี่เคนดูเงียบเหงากว่าปกตินะครับ โดยตลอดทั้งเกมที่เซลเฮิร์ตพาร์คเขาไม่มีโอกาสแม้แต่ง้างไกทำประตูเลยครับ ส่วนผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายครับแดนนี่อิงส์จากสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ หายไปจากเกมไม่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตู โดยคนที่เด่นกว่าเป็นโอลลี่วัตกินส์นะครับ ที่ทั้งสองได้จับคู่กันในเกมที่เดอะบริดจ์แหละครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สี่ นะครับคอบอลทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม